รัสเซียมีวลาดิเมียร์ปูตินค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำที่มั่นใจมากๆ ซึ่งปูตินเนี่ยออกมาพูดเลยว่าการยกระดับการโจมตีจากฝั่งยุโรปที่ส่งอาวุธไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ถ้าเทียบกันเนี่ยยุโรปกับรัสเซียเนี่ยมันเปรียบเสมือนยุโรปเนี่ย defenseless เลยค่ะ คือไม่มีอะไรป้องกันเลยทำไมถึงกล้าพูดขนาดนั้น ตกลงมีอะไร เริ่มจากสิ่งนี้เลยนะคะว่ารัสเซียเป็นประเทศที่มีหัวรบนิวเคลียร์ มากและรุนแรงที่สุดในโลกค่ะ รัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหมด 5,889 ลูก อันนี้คือที่รายงานออกมานะคะ ซึ่งหัวรบหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า Tsar Bomba นั้นมีกำลังการระเบิดมากถึง 100,000 กิโลตัน นี่คืออาวุธที่มีพลังทำลายล้างมากที่สุดในโลก ในบันทึกของมนุษยชาติเลยนะคะ เราไปดู footage เปรียบเทียบไซส์ของ Tsar Bomba กันนะคะ ซึ่งรัสเซียเนี่ยมี Tsar Bomba อยู่ 2 รุ่น รุ่นแรกก็คือ Tsar Bomba ที่มีกำลังระเบิด 50,000 กิโลตันค่ะทำการทดสอบไปเมื่อปี 1961 นะคะ ซึ่งจะเห็นว่า footage นี้เขามีการเปรียบเทียบค่ะว่า Tsar Bomba 50,000 กิโลตันเนี่ยกับ Little Boy ก็คือลูกที่สหรัฐอเมริกานะคะเคยไปยิงใส่ฮิโรชิมามาค่ะ ซึ่งไอ้ลูกเล็กๆที่เห็นในนี้นะคะ มันทำให้คนตายทันที 70,000 คน แล้วก็เสียชีวิตตามหลังมาอีก 70,000 คนนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยไอ้ Little Boy เนี่ยทำคนเสียชีวิตไป 140,000 คนค่ะ แล้วลูกถัดมาก็คือ Tsar Bomba ขนาด 100,000 กิโลตันค่ะ ซึ่งลูกนี้ไม่เคยทำการทดสอบนะคะ เพียงแต่บอกว่ามันใหญ่เกินกว่าที่จะยิงออกไปได้ คือถ้าเกิดจะใช้เนี่ยจะต้องใช้นักบินเพื่อลำเลียงเอาไปปล่อยเท่านั้น แล้วใครก็ตามที่เป็นนักบินเอาไปปล่อยแล้วก็ no way back ค่ะ แม้กระทั่งคนที่เอาไปปล่อยก็จะต้องเสียชีวิตตรงนั้นด้วย เราไปดูภาพ footage จริงๆของ Tsar Bomba ขนาด 50,000 กิโลตันที่ทำการทดสอบไปเมื่อปี 1961 กันค่ะ
Пылевой столб, поднимающийся с земли, быстро увеличился в объеме. Через